สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมซันและก็เต่าติดดอย การเงินการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ผมน้องซันเซาหลินคนเดิมนะครับ <laughs> น้องซันเซาหลินพะนะโอเคครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกองทุนหุ้นไทยขนาดกลางเล็กกลางถึงเล็กเลยนะเออที่ได้รับ Morningstar Rating ห้า ดาวครับผมวันนี้ part เดียวจบง่ายๆสั้นๆ ตอนนี้มีอยู่แค่ สาม กองเท่านั้นนะครับที่ได้รับ Morningstar Rating ห้า ดาวสำหรับกองทุนหุ้นไทยขนาดกลางถึงเล็กนะครับผมเดี๋ยวจะมีกองอะไรบ้างน่าสนใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มเรื่องของ performance ให้ดูด้วยว่า แต่ผมจะไม่พูดนะผมจะเอาภาพมาแปะปั้งว่า performance มันเป็นแบบนี้แล้วไปพิจารณากันเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นการชี้นำกันไปนะครับโอเค เราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับผมไป ครับผมกองทุนแรกนะครับผมมาจากค่าย เอ็ม เอฟ ซี นะครับผม M Mid Small Cap นะครับผมก็คือเป็นกองทุนของ เอ็ม เอฟ ซี ที่ลงทุนในหุ้นขนาดกลางแล้วก็ถึงขนาดเล็กในตลาดทั้งเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ นะครับผมก็คือประเทศไทยเราเนี่ยมี สอง ตลาดรองก็คือตัวตัวพี่เนี่ยเรียกว่าเซ็ตนะครับผมแล้วก็ตัวน้องคือ เอ็ม เอ ไอ นะครับต่างกันที่ทุนจดทะเบียนเวลาเข้าจดในตลาดหลักทรัพย์นะครับสำหรับ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยแค่ ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็สามารถจดทะเบียนได้แล้ว แต่ถ้าเป็นเซ็ตเนี่ยต้อง สามร้อย ล้านขึ้นไปนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะอืมเขาลงทุนอะไรบ้าง Top ไฟว์ Holding ของเขานะครับผมสำหรับ M Mid Small เนี่ยนะครับตัวที่เขาถือมากที่สุดนะครับก็คือ แบม นะครับโหเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับหุ้น แบม ตัวต่อไปคือ ที ซี ดับเบิลยู น้ำประปาตัวนี้ชอบนะฮะตัวที่สาม อาร์ บี เอฟ นะครับเป็นสารปรุงแต่งของเอาไปปรุงให้อาหารอร่อยนั่นแหละเออ อาร์ บี เอฟ นะครับ ซี เอช จี โรงพยาบาลจุฬารัตน์และสุดท้ายอยู่ที่ธนาคาร ที เอ็ม บี นะครับผมตัวนี้นะครับผม ห้า ปีที่ผ่านมานะครับมี Max Drawdown อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องด้วยหุ้นขนาดกลางและถึงขนาดเล็กเนี่ยเป็นหุ้นที่ราคามันไม่เยอะหุ้นตัว สิบยี่สิบ บาทเนี้ยทำให้ความผันผวนของราคาค่อนข้างสูงนะครับผมดังนั้น Max Drawdown ก็เลยเยอะหน่อยนะครับที่ลบ สี่สิบสี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงจะเป็นช่วงนั้นแหละช่วงที่มีทั้งโควิดแล้วก็สถานการณ์น้ำมันโลกที่มันทำให้ตลาดเราใน crash ลงมาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับผมตัวนี้นะครับผมมี Front End Fee อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน Back End หรือว่าตอนขายไม่มีนะครับซื้อครั้งแรกขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทส่วนครั้งต่อไปก็ หนึ่งพัน บาทก็ตามสไตล์ เอ็ม เอฟ ซี นะครับผมถ้าดูวิดีโอก่อนมาก็จะเข้าใจว่าอ๋อ เอ็ม เอฟ ซี มันก็มันก็เท่านี้แหละนะครับส่วนระยะเวลาการขายคืนนะครับผมเป็นอยู่ที่ T บวกสามนะครับผมยังไงก่อนซื้อก็อย่าลืมตรวจสอบใน Fund Fact Sheet ทีนึงนะครับเพราะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะโอเคแล้วก็มีปันผลด้วยนะครับตัวนี้ส่วนตัวต่อไปครับผมจาก Tisco Asset Management นะครับผมก็คือธนาคาร Tisco นั่นแหละ ที เอส เอฟ นะครับผมหรือว่า Tisco Strategic Fund นะครับตัวนี้จะเป็นลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนี่แหละแต่ค่อนข้างเขาให้คำนิยามตัวเองว่ามันค่อนข้างมีความยืดหยุ่นในการลงทุนนะครับผมไม่ได้มีแค่หุ้นมีตราสารหนี้มีอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะ outperform มากๆนะครับผมเฉพาะในปี หกสิบสอง นะเรียกว่าแบบชนะตลาดแบบบ้าคลั่งมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวผลตอบแทนให้ดูนะครับเป็นผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีนะครับผมถ้าซื้อต้นปีแล้วขายท้ายปีจะได้ประมาณนี้นะครับถามว่าเขาถืออะไรบ้างนะครับตัวที่เขาถือล่าสุดนะครับมีกอล์ฟ นะครับโรงไฟฟ้า เอ็ม ที ซี นะครับผมเมืองไทยแคปิตอล ไอ วี แอล นะครับผมตัวต่อไป InTouch แล้วก็สุดท้าย บี ดี เอ็ม เอส นะครับที่เขาถือมากที่สุดห้าตัวนะครับ Max Drawdown นะครับผมจาก สถานการณ์คล้ายๆกันครับช็อตเดียวกันตัวนี้ติดลบมาลบ สามสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้มี Front End Fee อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Back End ไม่มีนะครับผมซื้อขั้นต่ำครั้งแรก หนึ่งพัน บาทครั้งต่อไปก็ หนึ่งพัน บาทก็ลงทุน หนึ่งพัน บาทตลอดนะครับระยะเวลาการขายคืนนะครับอยู่ที่ T บวกสามนะครับก็โอเคนะครับ performance ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับตัวต่อไปเป็นธนชาต Prime Low Beta หรือ T Prime Low Beta อ่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในหุ้นขนาดกลางถึงขนาดเล็กที่มีความผันผวนต่ำตัวนี้นะครับจะลงทุนในหุ้นที่มีค่าเบต้าเมื่อเทียบกับตลาดไม่เกิน ศูนย์จุดแปดห้า นะครับย้อนหลังไปสามปีโดยประมาณนั้นนะที่หลักๆจะเป็นประมาณนี้สมมุติค่าเบต้าคืออะไรมันเป็นค่าที่ดูว่าหุ้นตัวนั้นนะมีราคาเคลื่อนไหวยังไงกับตลาดหลักทรัพย์ตีอันนี้ตีความไม่ง่ายนะครับสมมุติวันนั้นตลาดขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นตัวนี้มันจะบวกไม่เกิน ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะหรือน้อยกว่านั้นในทางกลับกันถ้าวันที่ตลาดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้หุ้นตัวนี้ก็จะลงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันนี้คือความผันผวนตัวค่าเบต้าเนี่ยมันจะน้อยกว่าตลาดก็ถือว่าความผันผวนต่ำนั่นเองนะฮะ ถามว่าตัวนี้ถืออะไรบ้างนะครับถือ อี ดับเบิลยู เป็นน้ำประปาอีกฝั่งหนึ่งของประเทศนะครับแล้วก็ InTouch โรงไฟฟ้า ราชนะครับธนาคารทิสโก้แล้วก็สุดท้ายก็เป็นหุ้นแบมนะครับ ตัวนี้นะครับผมมี Max Drawdown ก็ผันผวนน้อยสมชื่อนะครับอยู่ที่ลบ สามสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้มี Front End Fee ความจริงมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามห้า แต่ก็ตีเป็น ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับผมแต่ตอนขายไม่มีนะครับซื้อขายครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน บาทระยะเวลาการขายคืนเป็น T บวกสองนะครับผม performance ก็เมื่อเมื่อมันเทียบกับไอตัวเรียกว่าอะไรค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็ถือว่าออกมาโอเคแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเจอความผันผวนมากถ้า ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆก็จะโอเคเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเงินปันผลนะครับทั้งสามตัวที่พูดมานะครับผมเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นไทยขนาดกลางถึงขนาดเล็กนะครับผมทั้งสามกองทุนนี้ได้รับ Morningstar Rating ห้าดาวทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีในการลงทุนเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ลองไปตัดสินใจดูว่ากองทุนไหนเหมาะกับตัวเราแล้วก็เหมาะกับเป้าหมายการลงทุนของเรานะครับ ก็ทั้งสามตัวนี้มีตัวหนึ่งที่มีปันผลก็คือ M Small Cap อย่างที่ว่าไปนะครับโอเค วันนี้ก็หมดไปแล้วครับสำหรับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมีแค่สามกองเท่านั้นที่ได้ Morningstar Rating ห้า ดาวนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ใครยังไม่กดไลค์และ Subscribe ไว้ที่เต่าติดดอยการเงินการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าก็อย่าลืมกดไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มากที่ถึงตอนนี้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม